สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ มีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ มาอัปเดต บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ใครที่ตามหารถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ไมล์น้อยๆ วันนี้จัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี นะคะ Double Cab Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า เลย โฉมหน้าหล่อคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลนะคะ ในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนรถสวยเกรด A ไมล์น้อยๆนะคะ ราคาไม่ถึง หกแสน แนะนำเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจนะ แวะมาดูรถจริงได้เลยนะคะ คันนี้โฉมหน้าหล่อนะคะ ได้เป็นสีขาว สภาพสวยเลย เดี๋ยวดูออปชั่นกันเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะคะ โคมไฟสวยๆ เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ไฟโคมไฟใสๆเลยนะคะ ไม่ซีดนะคะ แล้วก็สภาพดีนะคะ กระจังหน้าสภาพสวยๆนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลย สีสวยสีเดิม บอดี้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วนะคะ รอบคันนะคะ มาพร้อมล้อแม็กอัลลอย ตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลย นี่สวยๆนะคะ เป็นสเปคเดิมจากโรงงานแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ หน้ายางเป็นยางปี สองพันสิบเก้า ก็จะเป็นยางปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สเปคเดิมโรงงานสภาพสวยนะคะ โครงสร้างบอดี้รถ ทุกอย่างสวยเดิมพร้อมใช้นะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ร่องรอยการใช้งาน น้อยมากๆนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เหลี่ยมมุมทุกอย่างเห็นชัดเจนบอดี้โครงสร้างเดิมๆนะคะ นี่โลโก้รถมาครบหมดนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้มีคิ้วกันสาดมาด้วยด้านบน กระจกเดิมๆทุกบานโลโก้ที่กระจกจะมาครบหมดนะคะ นี่ดูได้เลย เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยอันดับแรก สภาพดีมากๆ ไมล์น้อยๆนะคะ ไมล์วิ่งที่ สองหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะรถใช้งานน้อยจริงๆนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะเช็คประวัติได้นะคะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะพวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอแบบนี้เลย นี่ คอนโซลนะคะทุกอย่างในสภาพที่สมบูรณ์สวยเดิมนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมด เชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกได้หมดนะคะ เป็นแอร์แบบอนาล็อกเกียร์ออโต้เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ สเปคเดิมแท้จากโรงงานเลย คันนี้สภาพใหม่มากๆ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ เบาะเดิมๆไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะคะ สภาพดีรถสวยเกรด เอ ไม่ช้ำนะคะ ต้องคันนี้เลยแนะนำนะ ใครอยากได้รถมือสองสภาพดีสักหนึ่งคันเน้นราคาประหยัดจับต้องได้แนะนำนะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน แล้วก็ไมล์น้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมาไวไปไวนะคะอยู่ไม่นานแน่นอนคันนี้นะ ใครสนใจรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะบอดี้สวยๆ โครงสร้างเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ สภาพสวยภายในเดิมๆนะคะ ในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเมคอาร์ตทุกอย่างมาครบเห็นชัดเจนนะคะ ภายในสวยๆเดิมๆ เบาะแน่นๆ ตึงๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ เบาะผ้า นั่งสบายคลายความร้อนได้ดีแนะนำเลยจัดคันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ใครอยากมาดูรถจริงมาได้เลยร้านอยู่ตรงถนนร่มเกล้านะคะ สนุกคายตรงถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ มีนบุรีกรุงเทพแวะมาดูรถจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ มาลองขับก่อนได้มาสแกนรถด้วยตัวเองได้เลยนะคะ โลโก้รถคันนี้ทุกอย่างมาครบหมดตัว Prerunner นะคะ โลโก้รถมาครบนะคะ นี่กันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังสภาพดีร่องรอยการใช้งานน้อยจริงๆนะคะ อย่างที่บอกเลขไมล์สองหมื่นกว่ากิโลหายากแน่นอนสภาพนี้นะคะ กระบะไลเนอร์นะคะคันนี้มีมาให้ครบเลยนะคะร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆแต่มีบ้างร่องรอยการใช้งานปกติอยู่แล้วของรถมือสองนะคะ ก็ตามสภาพการใช้งานรถคันนี้สภาพสวยรถไม่ช้ำเลยแบบนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆกระบะไลเนอร์ร่องรอยการใช้งานน้อยมาก เมคอาร์ทุกอย่างมาครบนะคะโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำอย่างแน่นอนตรวจสอบตรวจประวัติแหล่งที่มาได้นะคะมาลองขับก่อนได้ ของเรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายตรวจสอบแหล่งที่มาได้ทุกคันนะคะเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สีสวยเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะคะ ใครที่หาสีขาวอยู่วันนี้มีมาแค่คันเดียวนะคะคันเดียวเลย ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาก่อนที่รถจะติดจองนะคะสภาพใหม่แบบนี้เกรด A แบบนี้รับรองหายากแน่นอนนะคะแล้วก็สีขาวอาทิตย์ที่แล้วลูกค้าโทรเข้ามาเยอะมากนะคะสีขาวไม่มีเลยวันนี้เข้ามาได้แค่คันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะรีบติดต่อเลยนะคะได้ปีสองพันสิบเก้าไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นี่ แผงประตูทุกอย่างในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ โลโก้ทุกอย่างมาครบหมดนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้าเลยนะคะทำสปาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าดูกันก่อน ใครที่รออยู่นะคะไม่ควรพลาดเลย ได้สีขาวด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดาก็มีนะคะโฉมนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ นี่ได้เกียร์ออโต้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาไม่ถึง หกแสน ตอนนี้ราคาดีมากนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยใครที่หารถไว้ใช้ ขับกลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะช่วงนี้ตอบโจทย์แน่นอนธนาคารจัดไฟแนนซ์ง่ายนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากแล้วก็อนุมัติไวนะคะลูกค้าสามารถมานั่งรอรับรถกลับบ้านได้เลยถ้าลูกค้าเอกสารครบนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยแต่ถ้าลูกค้าอยากดาวน์ด้วยค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์ที่เงินดาวน์ลูกค้าเลยว่าอยากวางดาวน์เท่าไหร่นะคะ สามหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งลูกค้าวางดาวน์ได้หมดนะคะอยากผ่อนระยะปี สั้นๆนะคะอย่างเช่น หนึ่งถึงสอง ปีนะคะหรือว่า อยากผ่อนเจ็ดปีแปดสี่งวดก็จัดได้เหมือนกันนะคะอยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยว่าอยากผ่อนกี่ปีนะคะก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาค่ะรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสภาพเดิมสวยเดิมจากโรงงานนะคะเครื่องเดิมๆแห้งๆไม่มีเยิ้มนะคะเครื่องไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะหัวน็อตทุกตัวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะนี่เครื่องสวยๆเลย จุดแต้มสีมาร์คสีที่มาจากโรงงานจะมาครบหมดนะคะ เพจรถจะอยู่ฝั่งนี้นะคะเพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุปีผลิตชัดเจนปี สองพันสิบเก้า นะคะ สภาพสวยเลยสติ๊กเกอร์มกโรงงานมาครบหมดคันหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะ กับราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าได้สี่ประตูออโต้ไปใช้คุ้มแน่นอนนะคะ เครื่องสวยๆแห้งๆระบบ เอ บี เอส มาครบหมดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเมคอาร์ทุกอย่างมาครบตาปั๊มโตโยต้ามาครบหมดนะคะ ให้ดูเครื่องใกล้ๆเลยน็อตไม่มีแกะนะคะแบบนี้ เครื่องสวยๆเครื่องเขาทนอยู่แล้วนะคะเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะคะเป็น สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะเครื่องทนใช้ดีใช้ทนอยู่แล้วนะคะ สติ๊กเกอร์ที่มาจากโรงงานมาครบเมคอาร์ตทุกอย่างมาครบหมดนะคะ นี่ แผงกันความร้อนมาครบหมดนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะ ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ย้ำรุ่นอีกทีหนึ่งคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี Double Cab Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมเลขไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถออกง่ายได้ทุกอาชีพไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพไหนขอแค่มีเอกสารรายได้การทำงานนะคะ หรือว่ามีหน้างานให้ตรวจสอบ อันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ติดขัดปัญหาตรงไหนโทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะดูจังหวัดไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศไทยนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล เรามีทีมงาน Marketing Finance นะคะ เราวิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะคะ ทั่วประเทศไทย สาม จังหวัดชายแดนใต้เราก็รับจัดนะคะ ของเราเป็น dealer ใหญ่ จัดง่ายอนุมัติไวไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันการเงินนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าลูกค้าจะจัดไม่ได้ขอแค่โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะคะอ่าวันนี้ฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยรถเพิ่งเข้ามานะคะ ย้ำเลยว่ามาไวไปไว ถ้าลูกค้าถูกใจแนะนำจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับสเปคนี้สภาพนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ วันนี้แนะนำเลย สนใจไงรีบติดต่อเข้ามานะคะ ย้ำเบอร์อีกทีหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ